นี่ครับผลงานเช้านี่ มีปลาซิวน้อยเนาะนี่เอาไปเฮ็ดหยัง ส้มปลาน้อยแต่ ส้มปลาจ่อม นี่ อันนี้ปลาขับของนะครับ นี่ปลาขาวนะ ได้ซ้ำหนึ่งอยู่ดอก พวกปลาขาวปลาสร้อย ปลาขาวอีไทยมันนะ อันนี้ก็เป็นพวก
ปลาซิวอ่าว
ปลาซิวอ่าว ปลาขาวก็มีอยู่ตัวนี้ นั่นนี่ นี่กำลังแยกกุ้งนะครับ ครับ สวัสดีครับผม ครับ มื้อนี้คลิปนี้นะครับ มาใส่มุ้งนะครับ มุ้งดักปลาดักกุ้งนะครับผม นี่แหละบ่อนเก่าหมายเดิมนี่แหละครับ บ่อนใส่เบ็ดจากคลิปที่แล้วนะครับผม
ภารกิจนี้
ดงตัวเหี้ยนะครับ
ดงตัวเหี้ย
แต่ว่าตอนนี้นะครับ บรรยากาศก็ดีแล้วครับ ฝน
ฝนลงเม็ดแล้ว
สิตกนะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้ว แต่ว่าก็ลงเม็ดล่ะครับ ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอยู่ ทั้งพุ่นตกแท้ๆนะครับ เป็นสายฝนลงมาเลย มืดตึ๊บเลย เอาละ ตอนนี้ก็ได้เวลานะครับ พ่อใหญ่แป้นก็กำลังปักตีนมุ้งครับ เอา มาเบิ่งกันนะครับ วิธีใส่ อันนี้เขาเอิ้นมุ้งหยังก่อ
มุ้งเปียก
มุ้งเพียด
เออ
เพราะว่า
มุ้งเขียว เอิ้นมุ้งเขียว
เออ มุ้งเขียว เอา อธิบายมึงดู
มุ้งเขียวนี่ ดักได้ ปลากับเข้า
กุ้งกับเข้า
กุ้งกับเข้า โดยบ่ต้องใส่เหยื่อ
แม่น
คือความหมายว่าดักได้ทั้งปลาหน้าน้ำขึ้นหน้าน้ำบก ดักได้เบิด ได้ทั้งกุ้งได้ทั้งปลา คิดว่ามื้อนี้ก็สิลองเบิ่งหม่องนี้ล่ะ ดงเหี้ย
ดงเหี้ย <laughs> บักโต้งก็สำรวจเหี้ยแล้วครับ ไปพุ้นละมันน่ะ
เหี้ยนะครับ
พุ้นละ ไกลๆพุ้น
เอาใส่ ว่าย่านฝนตกมีหยังดอก
โอ้ย มันตกแท้ล่ะมื้อแลงเนี่ย
เออ
มืดเลยเด้ ตั้งนู่นน่ะ เสียงฟ้าฮ้องครึมคำครึมคำอยู่
ว่าสิ
แต่ว่าของเฮาก็รินอยู่
ไปบ่ยากหรอก
อันนี้สิกางเป็นฟันปลาแม่นบ่ ซิกแซกไปพุ้นแม่นบ่
ใส่เปียกก็ได้ บ่ใส่เปียกก็ได้
เด้
เลิกปานไหนพอดี
ฮะ
บ่เลิกปานไหนเด้
บ่เลิกดอก นั่นพ่อใหญ่วีเราสูบหลายแล้วเนาะนี่แหม
คือว่า
สูบน้ำใส่นานะครับ โอ้ ฝนลงเม็ดแล้วเด้อ
ลงทาง ใส่เปียกแน่ บ่ใส่เปียกแน่ คือความหมายว่าใส่ตะตรงก็ได้
เออ ไหนเบิ่งเบิ่งตรง
เพราะว่า บ่ต้อง เอา
อันนั้นเป็นปากตรงมันตั้งนะครับ เป็นปากตรง
ต้องสลับกันที่
ต้องวางสลับกันนะ มันจีสลับนะครับฝั่งนี้ ก็จะเป็นตรงสลับไปทางขวานะครับ อีกอันหนึ่งก็เบี่ยงไปทางซ้ายนะครับ
มุงนี่มุงดักได้ทุกอย่างปลาก็ได้กุ้งก็ได้ บ่จำเป็นต้องว่าใส่เหยื่อ
เพราะว่ามื้อเช้านี่ครับแถวนี้เห็นปลาขาวมันขึ้นหัวนะครับ เพราะว่า มันเป็นสัญญาณบอกนะครับแต่มื้อเช้าว่าฝนสิตก ปลามันสิขึ้นหัวปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเป็นหมู่เป็นฝูงเลย
ขึ้นหัว
แสดงว่าฝนที่ตกก็คือตกอีหลีนะครับตอนเย็น
น้ำก็เลิกต้น
นี่เจ้าที่ กางไปยังไงเนี่ย กางซิกแซกไปบ่
กลางนี่เต็ม ขึ้น
ฮะ
เป็นขันเป็นขันไป
บ่
เป็นขัน หนึ่ง น้ำมันน้ำบ่เลิกอะ หาหม่องไหลไฟน้ำมันตื้นนะ
อันนี้ผมคงสิบ่ได้ลง ไปใส่น้ำเพิ่นนะครับผมเพราะว่าบ่มีเกือบบูดลงนะ
นี่หาบักจับเลย
น้ำเหรอหลาย แถวนี้มันเป็นเฟื่อยไม้เนาะป่ามันหก ไม้มันหลาย บ่กล้าลงนะครับ ย่านเหยียบไม้บ่มีเกือบบูด ตรงนี้พญาแป้นเราก็ กักไว้นะครับแถวหนึ่งนะครับไปกักฟังทั้งหางอีก บนหนึ่งเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ อันนี้กักนี่เนาะเนี่ย
น้ำเลิกเพิ่น
เลิกกันเตะ
เลิก
นี่นะครับเป็นภูมิไม้ เฟื่อยไม้นะครับ ขันบ่มีบูดลงกับเหยียบมันนี่แหละครับไม้มันหลายนะครับแถวนี้ ไม้แห้งไม้ตาย เพราะว่าไม้มัน ผุมันหัก เพราะว่าน้ำมันเคยท่วมนะครับแถวนี้ บ่มีเกือบบูดกับลงบ่ได้ครับเหยียบไม้ทะลุตีนหมดละ ปลาขาวโดดดงแดงยังฉีเข่าหลายอยู่หรอวะเนี่ย
โดด
ฮะ
โดดอย่างดีเลย
ปลาขาวมันลอยน้ำผิวน้ำเนาะ
เสียนี่แหละ
เห็นบ่ มืออื่นสีเข่าหลายอยู่หรอวะ
เอา
เข่าแท้หลายที่
นี่ก็เข่าแล้วนี่
นี่ครับใส่
ตึกตักตึกตัก
ปากตรงแล้วนะครับเขาต้องใส่สลับกันนะครับซ้ายขวาซ้ายขวา เพราะว่าที่เห็นมันเข่าทั้งเปียดไปครับ งาฝั่งนี้เนาะ หลักฝั่งนี้ฝั่งซ้าย
ปลายังล่ะ
ฮะ
ไปจวดโดด
แม่นบ่ ตรงเลง
เข้าแล้ว
โอ้ย มันเถอะ ไล่เหี่ยเนี่ย เหี่ยมันก็แล่นหนีลงน้ำเบิดเนาะ บางหันมันไล่ออกมาจากอุ้มไม้นะครับ ถ่ายบ่ทัน
ใส่ทางหาง
มา
ใส่ทางขึ้น
เอา ไว้ลุ้นมื้ออื่นเช้าพุ้นแหล้วเนี่ย แต่ว่าเหี่ยสิบ่พานตัว เอาแล้วบักโต้งอ่ะ ไล่เหี่ยลงอีกแล้วตัวหนึ่งมันน่ะ โอ้ <laughs> คักแท้ ลอยหัวลองๆ อยู่เลย ใจเด้ สิเอาเหี่ยให้ได้เบิ่ง ปกติบ่ยอมลงน้ำเลย วนเลยน่ะ พ่อเบิ่งมันวน มันวนหาเหี่ย <laughs> เออ เบิดบ่นี่ ใส่บ่นี่ ไปใส่ทั้งพุ่นอีกติ โอ้ ปลาอิหยังอะ ตัวบักอย่างใหญ่เลย โดดขึ้นทั้งพุ่น ปลาขาวเลย ตัวเล็ง หน้าคือหมองลอกแท้วะ ตัวเล็ง นู่นๆ อันนี้ เบิ่งสภาพหมาบักตรงเลียงครับ ไล่เหี่ย ไล่คักไล่แน่ นี่เป็นสั้นอ่ะ ตรง <laughs> ตรงเล็ง เป็นไดเหี่ยน่ะ ได้บ่จักตัว ไล่ก็บ่ทันมันเว้ย เออ โอ้ อันนี้สุดท้ายแล้วเนาะนี่ สี่แถวพอดี โอ้ย บางมาใส่แรกๆ แล้ว ลมฝน บัดนี้เงียบแล้วครับ นี่เนี่ย บ่ตกจ่อย สุดท้ายแล้วเนาะครับ นี่แป้นกลางเสร็จแล้ว ก็เอาไว้รอลุ้นพรุ่งนี้เช้านะครับผม เบิ่งครับ มื้ออื่น ทั้งกุ้งทั้งปลานะครับ เขาถ้าลุ้นครับ อื่นเช้าเนาะ ครับ สวัสดีตอนเช้าๆ นะครับผม กู้มุ้งยามมุ้งนะครับ เห็นแต่ปลาขาวขึ้นหัวยุ่มย่ำย่ำอยู่ ไปเอาทางไหนก่อน ทางพุ้นบ่
เอาพุ้นมาก่อนเลย มายาม
อ๋อ ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งสองแถวที่พ่อใหญ่แป้นเพิ่นไปเอาทางพุ้น
เต้นกุ้งมันก็เต้นอยู่นี่
อันนี้ที่ไปกู้มาเนาะครับผม ก็สิมีประมาณนี้แหละครับ พวกปลาน้อยเนี่ยครับ ทั้งกุ้งทั้งปลาน้อย ปลาขาว ปลาซิวเนี่ย มีปลาตายเบิดตัวนี่ นี่ครับ ปลาที่มันเข้ามุ้งครับ เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่บ้านนะ เทื่อเดียวนะครับ ไปเทเบิ่ง มาเบิ่งอยู่นี่ก็สิบ่สะดวกปานใดนะครับ มันต้องเทเบิ่งในกะละมัง แม่ครับ ปลาขาวขึ้นหัวแตกสุดๆ ทั้งปลาซิวปลาขาวแล้วเนี่ย แม่นบ่พ่อ ฮะ มันปลาซิวกับปลาขาวบ่ที่ขึ้นอยู่เนี่ย หลายแท้ ถืกหลายบ่เนี่ย แถวเนี่ย ว่ามันตายติ
ตายว่ะ ตายยังไง
มีกุ้งบ่ พอได้ก้อยบ่ เดี๋ยวไปก้อยอยู่ อบต.
กุ้งบ่มีเลย
ปลาขึ้นหัวหลายแท้บุญ ไม่ครับ โอ้ ปลา ทั้งปลาขาวทั้งปลาซิว
กุ้งเด้ ปลา
เบิ่งแต่ปลา
พูดอะ เบิ่งมันขึ้นหัวอยู่
เออ มันก็ขึ้นหัวยุ่มยำยุ่มยำยุ่มยำอยู่
แต่ละตรงเนี่ย ว้าย เบิ่ง มันไหลออกเลยแหละ
แล้วปลาขาวใหญ่เขาบ่ มันมีแต่
เขาเป็นบาง เขาน้อยๆ
บางตัวมันบ่ ส่วนหลายมีแต่ปลาซิวติ
ซิวนี่
ขาวโพดแล้ว
มันตายเนาะ ถ้ามันสดๆ แม่นอยู่แล้ว ตรงนี้ ตรงนี้
ไม่อยู่นะ เดี๋ยวไปลุ้นกันอยู่บ้านครับ เทออกสิหลายส่ำใด
ใส่ ไม่แบ่ง
ฮะ
ใส่ปลาไหลแม่นเลยว่ะ
ปลาน้อยนี่นะ
น้อยนี่เออ
บ่ต้องไปลวกติ
ลวกให้มันจม
ลวกบ่
ให้ตุ่มปลาไหล
ก็นั่นละคลิปหน้าแหล้ว
ลวกให้มันจมว่ะ มันพัวตอนนี้
แม่นอยู่ คลิปหน้ายังค่อยไปใส่ ดักปลาไหล รอติดตามนะครับ
คือ คักอยู่แต่ว่าน้ำ
ไม่ขาวภาพเลยตัวเลย
ไหลออกกระป๋อง
ฮะ ไหลออกพร้อมตัวน่ะ ขาวเถอะวะ
ปลาตายแล้ว
ยังมาฟูงลองแรงอยู่เนี่ย
โอ้
เดี๋ยวยกเบิ่ง นี่ อุ่นตูนอยู่เนาะ <laughs> มันมีแต่ปลาน้อยนะ ปลาซิวหลาย
เออเน่าเบิดปลาใหญ่ เฮ็ดจังได๋ เก็บตากแดดบ่
นะ เฮ็ดจังไดล่ะ หมู่ ปลาซิวหลายๆเฮ็ดส้มปลาน้อยติ
เฮ็ดบ่ได้ก็เอาไปให้แม่ใหญ่จัดเลี้ยงเรามาเก็บ
แม่นบ่ แหมยกเบิ่งเบิ่งน่ะ อุ่นโตนอยู่ <laughs> เอาละเบิดแล้วเนาะทีนี้ ไปครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันอยู่บ้านนะครับ เทออกแล้วสิได้หลายบันได
นี่ข้างในกุ้งบ่มี
กุ้งบ่มี
บ่
มันสิได้ไปก้อยให้พ่อใหญ่หมานเนาะ
สิตายเบิด
เรา สั่งเอากุ้งมาก้อยในเด้อว่าซั่นอยู่บ่ต่อ
นี่ก็สิตายละ
ก็นะเอาแต่ตายละไปโลด
เรียกเอา
ไปเบิ่งอยู่บ้าน
กินบ่กุ้ง
กุ้งบ่ได้กิน
มันยิงบ่เข้าเลยล่ะ
มาครับ
แน่
โอ้ กุ้งก็ตายเบิด บ่ได้นี่ดอก ปลาขาวปลาซิวเต็มเลยครับผม มีหอดปลาไหลเกล็ดนะครับ โอ้ เอาเต้ เดี๋ยวอุ่นโตนอยู่ เดี๋ยว มา เป็นก้อนเลยครับ พูดละ โอ้ยปลามันตายหลายตัว
หน่อยเบิ่งงู
ได้หด อะไรเกียร์อีกตัวตัวนี้ งูนี่ก็ตายสิเด้อ
ตาย
เอานี่
กุ้งก็ตายเบิด
อันนี้ก็หลาย ไม่ กุ้งเฮ็ดจังได๋เลย
บ่ได้ละ เรียกเอาจักสิได้บ่ได้
มันก้อยสดบ่ได้แล้วเนี่ย นี่ครับพูดละ ปลา ตายเลย อันนี้กำลังแยกนะครับ แยกกุ้งแยกปลาก่อน แยกปลาซิวน้อย แยกปลาขาว กุ้งก็ตายเบิด บ่สด ปลาก็ตาย
งานมันบ่คักเลย
นี่ หลายครับ เอาเดี๋ยวแยกก่อนเนาะ ครับ สำหรับผลงานเช้านี้นะครับผม อันนี้คือแยกออกมาแล้วเนาะ นี่ให้เบิ่งปลา อันนี้ปลาขาวนะครับ
ขาวที่คัดแยก
ขาวแยกออกมาแล้ว
ปลาซิว ปลาซิวใหญ่ก็มี
ปลาซิวใหญ่แหละ
ซิวนี่ อันเนี้ยเหยียบเกียร์ตากแดดไว้แต่ทอด
บ่
คิดว่า <coughs> สิไปดักกุ้ง แต่ว่าหังได้ปลา จังได๋ก็ได้ ก็คือเก่าละปลานี่ มันก็เข้าคือเก่า มุ้งมันนี่
บ่หาแต่ใส่เหยื่อ
บ่ ได้ฮอดปลาได้ อันนี้ก็คิดว่าสิให้เฮ็ดส้มปลาเจ้า
เฮ็ด
ส้มปลาน้อยก็ได้
ส้มปลาน้อยนะครับ
อันนี้คือสิเหยียบเกียร์ตากแดด เหยียบเกียร์ตากแดด มีกีแล้ว
อันนี้จังได๋
ตากแดด
เหยียบเกียร์
เหยียบเกียร์ เฮ็ดปลาแดดเดียวตากแดดเลยทอด
โอ้ย คันแม่นหน้าน้ำมานี่
คักกว่านี้
คักกว่านี้
หน้าน้ำขึ้นคักกว่านี้ มีแต่รุ่นจังซี่แหละ
หมู่นี่น้อยอะ บ่นี่แหละ
หมู่นี่น้อยนี่ หมู่นี่น้อยบ่เอา เอาแต่หมู่นี่ หมู่นี่ หมู่นี่ซิว คิดว่าสิไปดักกุ้งแหละ มันปลามันเข้า
กุ้งก็บ่ปานใดเนาะ
กุ้งว่า
กุ้งมีแดงกำลังแยกอยู่นะครับ
กุ้งแยกอยู่
กุ้งกำลังแยกอยู่
ตาย ตาย ตายก็มี
ตายหลาย นี่ปลาขาว
เพราะว่ามันห่าง
ขาวไทยปลาสูตรตัวนี้ แม่นบ่
ปลาตาย สดก็มี ตายก็มี
สดก็มีอยู่ ปลาขาว นี่สดก็มี ปลาสร้อยขาว ขาวหัวแข็ง ขาวอีไทยนะครับ ปลาสูตรก็มีนะ ปลากระแยงอีก
นี่แหละหากินบ่ยาก หากินแบบบ้านๆ เฮาเนี่ย
คันผู้ใดมักปลาก้างอันนี้ล่ะ
<laughs> วิถีชาวบ้าน
เขามาว่าปลาก้าง ไอ้แคลเซียม
เอาก้างมันหลายเนาะ ก้างน้อย
เอาทอดนี่เขาว่า
จะได้แคลเซียมหลายต้องกินปลาหมู่นี้ กินได้ทั้งกระดูก
แม่นอยู่ ทอดกรอบๆ นี่กินได้เบิดเลยครับ ทั้งก้างทั้งหยังยำแตกเบิดเลย
ปลาตัวใหญ่ แต่โปรตีนปลาตัวใหญ่ แต่แคลเซียมต้องได้แคลเซียมเยอะเนี่ย คืออันไทเปียกคนหวาน
ปลาขาวนี่ทอดแห้งๆ กรอบๆ บ่ซั้นก็ตากแดดนะครับ มันจั่งค่อยกินได้เนาะ ก้างจั่งค่อยอันนี้ยำแตกเบิดอะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าผู้ใดชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องไทบ้าน อบต. นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับผม เพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ นะครับผม สำหรับมื้อนี้เช้านี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ
ครับ
มันตรงเลงมันนอนหงา <laughs> คือเด็ด
ยังบ่ได้นอนยังมาขึ้นน่ะ
เว้ย
ครับ ครับ
มองตัว มองกล้องแหน่
ครับ
ตรง
ครับผม ครับผม ครับผม
สะลืมสะลืออยู่
เที่ยวเบิดคืนเนาะ เอ้ย สนใจเลยเนี่ย
อ่ะ